สิ่งสำคัญสำหรับคนกระดูกบางหรือกระดูกพรุนนะคะ หรือโดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือจริงๆแทบจะทุกคนนั่นแหละนะคะ ก็คือเราเนี่ยพยายามอย่าให้พลัดตกหกล้ม เพราะการพลัดตกหกล้มสิ่งที่ป้องกันดีที่สุดคือตระหนักและเห็นความสำคัญว่าอย่าพยายามให้พลัดตกหกล้มเลยนี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะส่วนใหญ่แล้วโดยเฉพาะในวัยสูงอายุนะคะ ถ้าเราพลัดตกหกล้มแล้วส่วนใหญ่จะกระดูกหักบ้างช้ำบวมอักเสบและใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูในการที่จะกลับมายืนเดินเนี่ยใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกัน การป้องกันที่ดีที่สุดหนึ่งนอกจากการตระหนักและเห็นความสำคัญว่าห้ามล้มแล้วก็คือสองให้พยายามส่งเสริมสุขภาพนะคะในการออกกำลังกายป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทั้งแขนและขานะคะ แล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงในการการทรงตัวนะคะ เพื่อให้เราจะได้ไม่ล้มนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่ล้มไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นในส่วนของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลายๆคนน่ะไม่รู้โดยเฉพาะเคยมีคนไข้ครูในหลายๆเคสแล้วนะคะ ก็คือพอไปหกล้มมาปุ๊บพอเห็นว่ามีหกล้มใหม่ๆโดยเฉพาะในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยคนไข้จะทำการนวดบริเวณที่มีอาการบวมและอักเสบโดยเฉพาะเขียวช้ำไม่ได้เลย ยิ่งจะทำให้อาการบวมอักเสบเป็นมากขึ้น และปวดมากขึ้นแล้วทำให้ขยับเคลื่อนไหวได้น้อยลงมากกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ห้ามทำคือห้ามนวดนะคะ ตรงนั้นต้องพักเลย พักเนี่ยที่นี้ก็คือยืนเดินเท่าที่จำเป็นถ้าเป็นบริเวณขา ถ้าจำเป็นต้องยืนเดินจริงๆ อาจจะใช้กายอุปกรณ์เช่น walker โครงสี่ขาหรือไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าไม้ค้ำยันอะไรก็ตาม เพื่อให้ลงน้ำหนักขาที่มีอาการหกล้มนั้นนะคะ แค่บางส่วนเพื่อที่จะทำให้มันไม่อักเสบเพิ่มจากการที่เรายืนเดินเยอะ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือที่ขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะใน หนึ่งถึงสาม วันแรก โดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ ให้เราประคบเย็นนะคะ ในบริเวณที่มีอาการฟกช้ำอักเสบบวมนั้นนะคะ เพราะการประคบเย็นเนี่ยจะไปลดอาการอักเสบ มันก็จะไปลดอาการบวมอาการปวดอักเสบก็คือปวดบวมแดงร้อนนั่นเองนะคะ ประคบเย็นจะใช้ได้ดีมากนะคะ โดยเฉพาะให้ทำอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม วันแรก อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อวันนะคะ ครั้งละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จริงๆจะเห็นผลชัดเจนและดีขึ้นและอักเสบและบวมลดลงโดยเร็วโดยเฉพาะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยค่ะ ครูจะใช้เทคนิคในการประคบเย็นนะคะ โดยเฉพาะจะเป็นการแนะนำคนไข้นะคะ และพวกเราสามารถกลับไปทำได้นะคะ ทุกรุ่นทุกวัย ทีนี้ในการประคบเย็นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสิ่งที่ครูแนะนำมันจะลดอาการบวมและอาการอักเสบได้เร็วแล้วเราจะฟื้นตัวเร็วแล้วกลับไปทำงานได้ด้วยเร็วนะคะ บางเคสเนี่ยเคยแนะนำไปก็คือในวันรุ่งขึ้นนะคะ ในวันที่สอง day สองในคนไข้ก็สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมเช่นข้อแพลงเป็นต้นนะคะ ทีนี้ก็คือให้เราทำประคบเย็นทุกชั่วโมง สมมติเรามีอาการไปหกล้มข้อเท้าแพลงนะคะ ในช่วง เก้าโมงเช้านะคะ พอเรารีบรู้ว่าเราไปหกล้มตรงนั้นพักเลยนะคะ ห้ามนวดแล้วก็ประคบเย็นเลย สิบถึงสิบห้า นาที พอประคบเย็นเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะประคบเย็น เก้าโมงถึง เก้าโมงสิบห้า ใช่ไหมคะ เก้าโมงสิบห้า อีก หกสิบ นาที แล้วก็ประคบอีกครั้งหนึ่งก็คือเท่าไหร่คะ สิบโมง สิบห้า นะคะ แล้วก็ประคบครั้งที่ต่อไปก็คือ สิบโมงสิบห้า นะคะ ถึง สิบโมงสามสิบ นาทีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำทุกชั่วโมงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงละอาการบวมอักเสบจะลดลงเร็วเลยทีเดียว ลองกลับไปใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นมากๆเลย แต่ว่าถ้าไม่ดีขึ้นนะคะ ให้รีบไปพบแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อประเมินและวินิจฉัยโรคต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ครูนนนี่ สวัสดีค่ะ